สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่วีอยู่ที่ฮอค่ะ มาช่วยแม่บ้านเขาจัดของเพื่อจะขายเตรียมพรุ่งนี้ในวันตลาดนัดค่ะทุกคนค่ะ ที่นี่คือฮอที่จะ เป็นเปิดตลาดนัดของพรุ่งนี้ แต่พี่พวกเรา พวกเราจะขายอยู่ในนี้ค่ะ พวกเราจะขายอยู่ในนี้ แต่เรานัดกัน มาช่วยกันจัดของ แต่วันนี้พี่วีจะมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับคลิปของครูสิตาเมื่อคืนนี้ค่ะ ซึ่งพี่วีเองได้ดู พี่วีได้ดูเมื่อสักครู่นี้ค่ะ แล้วก็ได้ออกมาแบ่งปันเลย บอกว่าโหฉันตื่นเต้นจังเลยอยากมาเล่าสู่กันฟัง ใครที่เข้ามาดูแล้ว ใครดูคลิปนี้แล้วและยังไม่ได้ดูคลิปของครูสิตานะคะ พี่วีแนะนำเลยให้เข้าไปดูคลิปสั้นๆค่ะ ไม่ถึง ยี่สิบ นาที แต่ครูเล่าถึงเหตุการณ์ประสบการณ์ของตัวเอง และก็ปาฏิหาริย์ของตนเองจากการทำนม แต่ทุกคนต้องเข้าไปดูเอง และใครได้ดูแล้วกับไอเดียของพี่วีนะ เมื่อดูคลิปนี้ทำให้พี่วีได้นึกถึงการทดลองของน้ำของด็อกเตอร์ชาวญี่ปุ่น ใครเคยได้ดูบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการทดลองของน้ำหรือว่าทดลองการเอาข้าวมาใส่ในโหล หรืออาหารมาใส่ในโหล แล้วพูดคำดีๆ พูดคำว่ารักเธอ หรือพูดคำว่าขอบคุณ หรือพูดสิ่งดีๆให้กับร่างกาย ให้ให้กับสิ่งที่เขาเอามาทดลอง สิ่งนั้นจะกลับกลายเป็นของที่สวยงาม มันทำให้พี่วีมองดูคลิปคลิปของครูสิตาแล้วนึกถึงเหตุการณ์นั้น อยากจะเข้าใจก็ไปดูเพิ่มเติม แต่สำหรับพี่วีปาฏิหาริย์ของคำว่าขอบคุณสำนึกรู้คุณ มันเกิดขึ้นกับพี่วีจริงๆค่ะทุกคนค่ะ มันมีปาฏิหาริย์เพราะว่าเมื่อพี่วีได้รู้ว่าการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล มันทำให้เรา รักษาสุขภาพ มันทำให้เราสุขภาพดี ฉะนั้น พี่วีเองได้เคยทดลองของตนเองค่ะ จากที่ตนเองร่างกายของเรามันไม่ค่อยดี แต่เมื่อเราได้เรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล เราได้รู้จักวิธีการพูดขอบคุณร่างกายของเรา และทำให้ชีวิตของเรามันดีขึ้น และสุขภาพพี่วีมันดีขึ้นจริงๆ ฉะนั้น ทุกคนลองคิดดูนะ ในร่างกายของเรามันมี ในร่างกายของเรามีน้ำอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย ฉะนั้นใครที่อยากจะมีสุขภาพดี ใครที่อยากจะดึงดูดสิ่งดีๆได้ ปรารถนาอย่างยิ่งเลยให้คุณเข้าไป ดูการทดลองของน้ำของชาวญี่ปุ่น หรือทดลองข้าวของ อนักวิชาการทั่วไปเกี่ยวกับปาฏิหาริย์พลังงานของคำว่าขอบคุณ มาพูดถึงครูสิตาและการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลครูจะเอาประสบการณ์ของตนเองที่ทำแล้วใช้แล้วและออกมาแบ่งปันพวกเราให้เป็นประสบการณ์ให้เป็นการส่งต่อสิ่งดีๆพี่วีสำนึกรู้คุณกับคำสอนของครูและอยากจะบอกเลยว่าสิ่งที่ครูสอนมันเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราได้ทำกันได้จริงๆและให้เราบอกต่อทุกคนอาจจะบอกว่าอ๋อฉันเองก็ทำได้ฉันเองก็รู้เรื่องพวกนี้แล้วเพราะว่าธรรมะธรรมโมอยู่การกับธรรมะเขาก็สอนมันใช่ค่ะเพราะว่ากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมันสอนให้เราเหมือนพื้นฐานของพุทธทุกพุทธศาสนาแต่ เราจะดีขนาดไหนเมื่อใช้สิ่งเหล่านั้นได้แล้วก็เอามาปรับ เรียนคู่กับกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลของสูตรของครูสิตาเพราะเราทำให้เราดึงดูดได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสุขภาพความสุขความรักการงานการเงินและกล้าออกมาแบ่งปันคืนสู่สังคมเพราะว่า เราจะดีขนาดไหนถ้าเกิดเรารู้กันเรารู้แล้วและเราเอาไปแบ่ง ให้กับเพื่อนของเราเรารู้แล้วพัฒนาดีขึ้นแล้วเราได้ผลลัพธ์แล้วไปส่งต่อคนดีๆส่งต่อผู้คนมันจะทำให้เรามีความสุขขนาดไหนนี่คือสิ่งที่พี่วีกล้าและออกมาแบ่งปันทุกๆวันกับคำสอนของครูเพราะว่ามันเป็นคำสอนที่เดินไปถึงทางลัดที่เร็วที่สุดเราไม่ต้องไปคำหา เราไม่ต้องไปคำหาหนทางที่จะ ลองผิดลองถูกแต่ครูสอนไว้ให้เราทั้งหมดจากประสบการณ์ของครูและที่สำคัญ ครูได้ทำตัวเองทำแล้วพิสูจน์แล้วว่ามันทำได้จริงและพวกเราเองก็ทำแล้วพิสูจน์แล้วได้จริงฉะนั้น บอกเลยว่า หากคุณสามารถรู้เรื่องพวกนี้แล้วคุณได้พัฒนาให้มันดีขึ้นให้เกิดผลลัพธ์มากขึ้นแล้วคุณได้เอาไปช่วยเหลือผู้คนต่อหนึ่งคนบอกต่ออีกหนึ่งคนหนึ่งคนบอกต่ออีกสิบคนร้อยคนโลกของเราจะดีขนาดไหนโลกของเราที่ฟังพูดภาษารู้เรื่องมันจะดีขนาดไหนพี่วีกลับคิดว่าการส่งต่อสิ่งดีๆยังดีกว่า เก็บไว้คนเดียวแล้วก็ตายมาลายหายไปมันก็ทำให้เราไม่ได้ส่งสิ่งดีเพราะว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ ชาติหน้าอะไรจะมาก่อนกันมีอะไรดีแล้วออกมาแบ่งปันบอกเลยว่าตัวเองก็เคยมีประสบการณ์กับคุณปุคุณคุณตาคุณตาพี่วีเป็นคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพรเยอะมากเกี่ยวกับการรักษาคนแต่คุณตาเมื่อสมัยก่อนไม่เคยเขียนไว้ในตำราไม่เคยบอกใคร ในเรื่องการใช้สมุนไพรหรือตำราเหล่านี้ พอคุณตาเสียชีวิต สิ่งเหล่านั้นก็หายไปจากตัวของจากโลกนี้ไป ซึ่งไม่มีใครได้เรียนรู้ ฉะนั้นในโลกนี้เราดีมากเลย นอกจากเราจะมีสื่อโซเชียลที่แบ่งออกไปให้กับผู้คน และเรายังเก็บไว้เป็นสัญลักษณ์ให้กับคนรุ่นลูกรุ่นหลาน เพราะว่าออนไลน์จะอยู่กับเราเป็นร้อยร้อยปีค่ะทุกคนค่ะ ฉะนั้นใครที่มีดีตรงไหนเอาออกมาแบ่งปันค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอาหารอร่อย ไม่ว่าคุณจะรู้กับวิธีการแต่งตัวดีๆ รู้จักวิธีการออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆ หรือทำอะไรดีๆ อย่าได้หวงสำหรับพี่วีนะอ่าแล้วคุณเอาออกมาแบ่งปัน และสร้างสิ่งเหล่านั้นค่ะ มาให้เกิดเป็นรายได้ เพราะรายได้มันจะทำให้เราช่วยเหลือหลายสิ่งหลายอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นการที่เรามีรายได้แล้วเราออกมาช่วยเหลือสังคม ซื้อสิ่งดีๆให้กับคน หรือแม้แต่เราเอาไปซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อนมหรือทำได้ทุกอย่างถ้าหากมีเงิน และมันทำง่ายขึ้นถ้าเกิดเรามีเงินมากเพิ่มขึ้น มันช่วยเหลือผู้คนได้เยอะขึ้น วันนี้พี่วีก็ออกมาแบ่งปันแค่นี้ค่ะ ใครอยากเข้าไปดูคลิปของครูสิตา พี่วีแชร์ไว้ในเพจ หรือไม่ก็อยู่ใน Facebook ของพี่วีนะคะ หรือไม่คุณก็เข้าไปดูในเพจของครูสิตาพัสสิตาศักดิ์ศรีธนากูล ซึ่งจะมีคำเรียนการสอนจากประสบการณ์ของครูทั้งนั้นเลย วันนี้มาแค่นี้ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ